ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้มีคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนหลายคนหลายท่านได้เดินทาง มากราบไหว้บูชาสักการะพระเขี้ยวแก้ว อันเป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระผู้มีพระภาค พระองค์ได้ตรัส ก่อนที่จะปรินิพพาน ว่าพระองค์เนี่ยได้อธิษฐาน ให้พระเขี้ยวให้พระธาตุของพระองค์กระจายไปยังที่ต่างๆเพื่อให้คนที่ยังไม่ได้มีโอกาสมาได้ยินได้ฟังธรรมของพระองค์ มีศรัทธา นำพระธาตุไป ก่อสถูปสร้างเจดีย์บรรจุไว้ทำการกราบไหว้ตามสมควรแก่ฐานะโอกาส ก็จะมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า ฉะนั้นการที่พระเขี้ยวแก้วได้ถูกอัญเชิญมายังท้องมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้ก็ถือว่า เราท่านทั้งหลายชาวพุทธในเมืองไทยจะได้รับประโยชน์ได้มีการบูชาสักการะบุคคลที่ควรบูชา ฉะนั้น ท่านใดก็ตามที่มีจิตศรัทธาในพระธรรมคำสอน มีจิตศรัทธาในการบูชาสักการะ มีความเชื่อในการตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ขอเชิญชวนให้เราท่านทั้งหลายได้มาขนขวายเจริญกุศล ด้วยการบูชาสักการะพระองค์ ด้วยการถวายอามิสด้วยการปฏิบัติบูชา บุญกุศลนั้นก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้รับความสุขณปัจจุบันเรียกว่าประโยชน์ในปัจจุบัน ประโยชน์ในสัมปรายภพและเป็นปัจจัยแก่ความพ้นจากทุกข์ได้ในที่สุด ก็ขออนุโมทนาในกุศลญาณของญาติโยมทุกคนทุกท่าน ก็ขอให้บุญที่ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งใจเจริญกุศลไว้ด้วยดีแล้วจงมาเพิ่มพูนด้วยการบูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เกิดจิตใจในความยินดีในการอยู่ในร่มเงาของพระศาสนา ให้มีโอกาสได้ฟังธรรมและในที่สุดเมื่อบารมีของแต่ละคนแต่ละท่านบริบูรณ์พร้อมมูลจะได้มีโอกาสบรรลุมรรคผลนิพพานพ้นจากทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงขออนุโมทนา